สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Contraband นะครับ ซึ่งวิธีการขนย้ายนักโทษแล้วก็ของกลางที่เรายึดมาทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ นักโทษผมตอนนี้อยู่ที่ เจ็ด คนแล้วนะครับ แต่ขังได้ แปด คน เพื่อนๆเห็นไหมครับ ใกล้เต็มแล้วเนาะ แล้วนี้ก็ของกลางที่ผมยึดได้นะครับ อาวุธ โคเคน เห็นไหมครับ เงินปลอม เนี่ยครับ จะเต็มอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ แต่มันมีทั้งหมด สาม ช่องนะครับ แต่ผมว่าแค่นี้ก็ถือว่าเต็มแล้วล่ะ พอแล้ว ก็คือเพื่อนๆก็มาตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ กดโทรศัพท์ แต่ยศเพื่อนๆต้องค่อนข้างสูงนะครับ เพื่อนๆ ก็คือต้องมียศค่อนข้างจะดีหน่อยนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะสั่งได้นะครับ เพราะว่าเราจะมีโทรศัพท์ตรงนี้ให้ใช้ส่วนตัวได้แล้วนะครับ ตอนแรกมันไม่ให้ใช้ส่วนตัวนะครับ แค่รับเฉยๆ ตรงช่องนี้เรียก supply นะครับ สองร้อย ก็คือเรากดปุ๊บเราต้องเสีย สองร้อย นะครับ แล้วก็จะมีแวตนะครับ แวตที่เป็นเครื่องมือที่เราต้องขับรถไปซื้อของนะครับ ไม่ต้องแล้วนะครับ เขาจะมาขายให้เราที่หน้าด่านเลย เราจะซื้ออะไรก็ซื้อได้นะครับ เขาจะบริการถึงที่เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็คือให้รถตำรวจขนส่งนะครับ ขนส่งได้ทั้งนักโทษ แล้วก็ขนส่งได้ทั้งของกลางนะครับ เพื่อนๆ แต่เราต้องเสียเงิน ห้าร้อย นะครับ เพราะผมกดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะกดได้ พอกดปุ๊บ เราจะโดนหัก ห้าร้อย เนี่ยครับ แล้วมันจะมีรถตำรวจ เข้ามารอตรงนี้เลยนะครับ ข้างหน้าเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้รถเรานะเพื่อนๆ เนี่ยครับ อันนี้รถของเรา ส่วนอันนี้เนี่ยครับ รถที่จะมาบริการเรานะครับ เป็นผู้หมวดนะครับ เราคุยกับเขานะครับ
Wać was idu?
เราก็ย้ายนักโทษทั้งหมดเลยเนาะ เจ็ดคนนะครับ ย้ายมาเลย
Оба!
เรียบร้อยนะครับ ย้ายแล้วเจ็ดเห็น ไหมครับ
Темная эти дураки иду отработки вака.
เราจะได้เงินพันสี่นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ แล้วก็
А да?
ย้ายของกลางนะครับ
Обарсна работа.
นี่ได้แปดร้อยสี่สิบสี่นะครับ
Вас похвители одроги контрабанду.
โอนแล้วยี่สิบสาม เพื่อนๆไม่ต้องเก็บเยอะนะ <laughs> ของกลาง เห็นไหมครับ ของกลางมาเพียบเลยเพื่อนๆ มันเยอะนะ ผมบอกไว้ แค่ช่องนั้นช่องเดียวที่ว่า อ่า เป็น เป็นหมายถึงว่า หนึ่ง สอง สาม ขีดหนึ่ง ขีดสอง ขีดสามนะ ถ้ามันเต็มสักขีดหนึ่งก็คือ หนึ่งขีดมันจะมีอยู่ประมาณ แปด หรือ เก้า ช่อง หรือว่า สิบ ช่องเนี่ยครับเพื่อนๆ ถ้าเต็มนั้นผมว่าก็ควรจะย้ายมาได้เพื่อนๆเห็นไหมครับ เยอะมาก นี่นักโทษมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด เจ็ด คน เห็นไหมครับ ด้านนี้ด้านซ้ายสี่ด้านขวาสาม อันนี้คือเราจับมาหมดนะครับ พวกที่ค้าของเถื่อนไม่ว่าจะเป็นอาวุธ เป็นโคเคน หรือว่าเงินปลอม มองหน้าเรา <laughs> เราจะไป เนี่ยครับ เราจะไป อ่า ถ้ายังไม่ขึ้นรถอย่างนี้นะเพื่อนๆ ถ้าอยู่ในห้องขังเราอะ เราสามารถที่จะปล่อยเขาได้นะครับ สามารถปล่อยเขาได้แล้วแต่เรานะครับ ปิดเลย โอเค ไป เรียบร้อยแล้วนะครับ
Wać was idu?
เสร็จแล้วนะเนี่ยครับ คือแค่นี้นะครับ ของนั้นเราไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักโทษหรือว่าเป็นของกลาง คือเรายกให้คนนี้ไปแล้วนะครับ ให้กับเนี่ยครับผู้หมวดคนนี้ไปแล้ว เราไม่สามารถดำเนินการอะไรได้แล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เพราะเราได้รับเงินมาแล้วด้วย โอเคนะครับเพื่อนๆ สำหรับวิธีการเคลื่อนย้ายนักโทษ แล้วก็ย้ายของกลางนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูให้ ของกลางไปหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ห้า โอ้โห ยี่สิบห้า ช่องนะเพื่อนๆ ไม่ธรรมดานะครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ ขีดหนึ่ง ขีดสอง ขีดสาม ขีดละ ยี่สิบห้า ช่องนะ ถ้ามันใกล้เต็มแล้วผมว่าก็น่าจะต้องย้ายได้แล้วนะครับ ไม่ต้องรอให้มันเต็มทั้งหมด อ่า เจ็ดสิบห้า ช่องแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้นักโทษผมไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับ จากเจ็ดคนเมื่อกี้ก็เหลือเหลือศูนย์แล้วครับ เพราะว่าไปหมดแล้ว คนนี้เฝ้า เฝ้าในห้องขังนะครับ จ่า โอเคนะครับ ก็เนี่ยครับ บริการสำหรับคนที่มียศถึงเท่านั้นนะครับ แต่ไม่ ไม่ได้สูงมากครับเพื่อนๆ ก็สามารถที่จะกด ใช้บริการได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เรา อ่า มันได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือถ้าเราเลือก supply แล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะเลือกขนส่งนักโทษ หรือว่าขนส่ง อ่า ของกลางนะครับ แต่ถ้าเราเลือกขนส่งของกลางขนส่งนักโทษไปแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะเลือก supply นะครับ วันละแค่ครั้งเดียวนะครับ เพื่อนๆ เราไม่สามารถใช้งานพร้อมกันได้นะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้เริ่มเย็นละ เดี๋ยวผมจะต้องรีบไปนอนแล้วก็ทำงานครั้งต่อไปนะครับเพื่อนๆ อย่างที่ผมบอกว่าอย่าลืมเช็คบอร์ดตรงนี้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะอาณาจักรของเราประเทศของเรานะครับ มีการเอ่อเหมือนประมาณว่ากฎเกณฑ์กฎเกณฑ์เปลี่ยนตลอดนะครับ มันก็จะมีเนี่ยครับผู้ลักลอบขนส่งสินค้าจะมี spy มาบอกข้อมูลเรานะครับ ให้เราเช็คตามอ่าป้ายเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยครับเหมือนเป็น leaflet ง่ายๆง่ายๆเล็กๆครับเพื่อนๆเราต้องสังเกตจุดเด่นนะครับ อย่างเช่น ป้ายทะเบียน อย่างเช่นอายุคนขับ อย่างเช่นสีของรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีบอกนะครับ ให้เราสังเกตให้ดี แล้วก็ตู้จดหมายเพื่อนๆพยายามขยันมาอ่านหน่อยนะครับเผื่อบางทีมีข้อความอะไรให้เรานะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับมาโม Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู trick ง่ายๆนะครับในการขนย้ายนักโทษแล้วก็ขนย้ายของกลางนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ โอ้โห โดนผู้ก่อการร้ายโจมตีอีกแล้วเพื่อนๆ เนี่ยครับ อันนี้เป็นเกม Contraband นะครับเพื่อนๆ เนี่ยผู้ก่อการร้าย มันชอบบุกเข้ามาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆต้องระวังให้ดีนะ เยอะนะครับ ผมบอกไว้ว่าเยอะ พยายามยิงให้แม่นๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ ระวังมันเคลี้ยงระเบิดมาด้วยนะ หืม ดูดูมันวิ่งมาเลยครับ เอ้ยอย่าแอบดิ เรายิงเรายิงนั่นนี่ได้นะครับ อุ๊ยเนี่ยมันเคลี้ยงระเบิดมาเพื่อนๆ ให้หลบนะครับ แล้วก็เข้าไปแอบใหม่ อือหือ เฮ้ย เจ้านี่มาใกล้เลยอะ ยิงให้เข้าหัวนะครับ จะช่วยได้เยอะ โอ้โหล้มยากล้มยาก เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับอยู่ๆมันก็มาโจมตีเราเฉยเลยอะ เพื่อนๆพยายามซื้อกระสุนตุนเอาไว้นะครับ ผมบอกไว้ว่าได้ใช้แน่นอนนะเพื่อนๆ เฮ้ยระเบิดมืออีกแล้ว เห็นไหมครับต้องหนีนะเพื่อนๆ มันใช้ปืนกลเหมือนกันนะพวกนี้ร้ายนะครับ เป็นพวกค้ายานะเพื่อนๆพวกนี้เงินมันถึงนะครับ มันเลยคิดจะต่อต้านกับรัฐบาลเรานะครับเพื่อนๆเงินมันถึงคนมันถึงนะครับ มีรถเข้ามาอีกแล้ว เนี่ยนะครับ ระเบิดมือ ดูมันดิ โอ้ เยอะมากเลย ตายยากนะตายยากขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ โหเจ้านี่ ยิงใกล้มาก โอ้โหระเบิดมืออีกแล้ว พยายามหลบหน่อยนะครับเพื่อนๆระเบิดมือนี้อย่าโดนนะ โอ้กระสุนผม สงสัยต้องไปขอซื้อที่ร้านแวดแล้วนะครับต้องเรียกแวดมา เพราะว่ามัน มันล่อยหล่อไปเยอะนะครับ เฮ้ยไม่ตายเลยอ่ะโหยิงหลายนัดมาก ที่ผมพยายามเล็งแบบสุดๆแล้วนะครับนี่ดูดิไม่ตายอีกอ่ะ คือแบบหลายนัดมากถึงจะตายครับเพื่อนๆ โอ้โหอึดมาก เรียบร้อยนะครับตัวสุดท้ายอยู่นี่ มันร้าย เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห อันนี้คือเรา มันบุกเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมผมบอกไว้เลยว่าถ้าด่านหลังๆเนี่ยจำนวนคนจะเยอะขึ้นนะครับแรกๆเนี่ยมันไม่เยอะนะ มันมาทีนึงแค่สิบกว่าคนด่านหลังๆเนี่ยคือระยะหลังๆนะครับมายี่สิบกว่าคนมาสามสิบกว่าคนอันนี้ล่าสุดคือสี่สิบเอ็ดคนนะเพื่อนๆสี่สิบเอ็ดคนนะครับผมบอก <laughs> เพื่อนๆเตรียมกระสุนเตรียมอะไรให้พร้อมนะครับ โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้าจริงๆ มันเยอะจริงๆอ่ะกล้วยหอมก็ได้ครับโอ้โห ดูดิกระสุนผม เหลือแค่สามเองอ่ะ สุดๆเลย โอ้โหนี่ขนาดผมพกไปอย่างละสิบแล้วนะพระเจ้า อืม เนี่ยกระสุนเนี่ยผมต้องรีบซื้อเพิ่มนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแย่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมค่อยเรียกแวดมาแล้วกัน โอ้ย เกือบไป นี่ผมขนส่งนักโทษไปเพิ่งเสร็จนะครับ แล้วพอดีผมก็พูดจบปิดคลิปไปแล้วนะ ก็อยู่ๆ โอ้โห มันก็บุกมาทันทีเลยนะครับ ก็จะเข้านอนซะหน่อย โอเคนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ